คนที่ได้ฟังคลิปนี้ทุกคนจะต้องรอดหมดนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านป่วยอยู่ท่านฟังคลิปนี้นะครับ นะผมกำลังบอกว่าวิธีการปฏิบัติตัวของท่านให้ทำอย่างไรและผมเชื่อว่าถ้าท่านทำอย่างนี้เนี่ยซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรกับอเมริกากับยุโรปนะท่านจะรอดนะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับเปิดระบบ Home Isolation นะครับก็คือการนอนอยู่ที่บ้าน เอาข้อปฏิบัติอันที่1นะครับอันที่1เพื่อนๆจะต้องมี isolation ก็คือการแยกตัวนะครับแยกตัวตัวเองเนี่ยนะออกไปจาก คนในครอบครัวนะครับ ข้อที่2นะครับก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ที่จำเป็นนะที่เราจะต้องใช้ส่วนตัวนะครับ ยาเนี่ยนะครับก็จะมียาส่วนตัว นะกับยาที่ สำหรับอาการโควิดนะครับสำหรับยาที่ใช้ส่วนตัวแล้วเช่นบางคนเนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวาน เป็นไขมันเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นอกจากยาแล้วนะครับยาที่ใช้ส่วนตัวแล้วก็คือยาที่เกี่ยวข้องกับอาการของโควิดนั่นแหละนะสำคัญมากๆครับเพื่อนๆครับไทรินอลนะพาราเซตามอลนะครับเตรียมเอาไว้นะส่วนใหญ่อันเนี้ยได้ใช้นะครับนั้นเตรียมด้วยนะยาอมนะครับ ยาแก้ไอครับเพื่อนๆครับยาแก้ไอเนี่ยทั้งที่เป็นเม็ดนะยาแก้ไอที่เป็นยาน้ำนะครับได้ทุกยี่ห้อนะครับยาลดน้ำมูกนะยาลดน้ำมูกก็จำเป็นนะครับบางคนก็ต้องเตรียมเอาไว้นะ CPM คาเฟนิลามีนนะครับหรือสรุปนะครับอาการของเขาเนี่ยจะเหมือนอาการหวัดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะเตรียมก็คืออาหารที่อ่อนและย่อยง่ายนะครับนะก็เหมือนเราป่วยนั่นแหละนะเราก็จะกินอะไรล่ะกินข้าวต้มกินโจ๊กกินอะไรพวกนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเตรียมสารอาหารให้ครบด้วยนะ ผักผลไม้พยายามเตรียมให้ครบนะครับเพราะว่าช่วงที่เราป่วยเรามีไข้เนี่ยนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมักจะขาดน้ำนะครับวันหนึ่งอย่างน้อยเพื่อนๆต้องกินน้ำสัก2ลิตรถึง3ลิตรนะผมว่านะถ้าคนที่จะป่วยอยู่นะการออกกำลังกายช่วงนี้อย่าทำนะครับอย่าทำนะ ถ้าจะทำอาจจะนิดๆหน่อยๆทำไม่ไหวจริงๆปวดเมื่อยก็เหยียดยืดพอเอานะเหยียดยืดพอนะเหล้าแอลกอฮอล์ต่างๆนะ หยุดนะหยุดนะช่วงนี้ไม่ได้แล้วนะ วิตามินนะวิตามินเนี่ยถ้าเราได้โดยธรรมชาติมาเนี่ยดีที่สุดที่ท่านกินสะดวกนะครับนะผมถ้าเป็นผมผมคงกินเช้าเย็นนะครับน้ำขิงนะครับ ฟ้าทลายโจรนะให้กินตอนเป็นแล้วดีกว่านะถ้าเริ่มมีอาการเนี่ยเอามากินนะครับ2 ไป 3เวลา5วันผมเชื่อว่า โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าดีขึ้นนะครับ ทีนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็คือ กระชายขาวมาละนะกระชายขาวเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีฤทธิ์ทางยาที่สูงมากนะครับสรุปจบแล้วนะครับน้ำกระชายก็อย่ากินเยอะเกินนะครับท่านจะต้องกินแค่วันละ150 ml แล้วกินไม่เกิน7วันนะครับนะตามสูตรนี้นะครับน้ำขิงนะครับนะฟ้าทลายโจรและน้ำกระชายขาวนะครับ ถ้าผมเป็น ผมกินผมจะหาย และเพื่อนๆก็คงจะหายเหมือนกับผมนั่นแหละผมคิดอย่างนี้นะครับ